สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง ladyPchannel อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะสองจะมาแชร์ไอเดียการแต่งตัวสไตล์เบสิกนะคะซึ่งวันนี้นะคะสองขอเลือกเป็นเสื้อยืดสีขาวแล้วก็กับกางเกงยีนทรงบอยเอวสูงแต่งขาดนะคะลุคนี้นะคะสองจะเพิ่มกิมมิคด้วยต่างหูสีทองใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ใส่แล้วนะคะรับรองว่าสวยออร่าจับแล้วก็ดูแพงนะคะที่สำคัญนะคะราคาไม่บอกว่าลุคนี้ไม่ถึงพันเลยนะคะ กางเกงยีนทรงบอยนะคะตัวนี้2ได้มาจาก IG ร้านนี้เลยค่ะในราคาแค่250 บาทนะคะสำหรับต่างหูนะคะ2ซื้อมาจากสำเพ็งราคาหลักสิบเองค่ะทุกคนส่วนเสื้อยืดนะคะรู้สึกว่าจะซื้อมานานแล้วค่ะประมาณ 200 บาทนี่แหละค่ะนะคะที่2จะต้องแบบมีติดตู้ไว้ตลอดนะคะเผื่อสลับแบบบางวันเราไม่อยากจะแต่งใส่ต่างหูใหญ่ๆอย่างนี้ห่วงใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ2ก็จะมีคู่สำรองจริงๆจะบอกว่าต่างหู2เนี่ยมีเยอะมากมายนะคะเพราะว่า2เคยขายต่างหูมาก่อนนะคะแต่ว่ายกเลิกกิจการไปนะคะก็จะเป็นแบบคู่นี้เลยค่ะสไตล์แบบห่วงนะคะเก๋ๆสีทองเหมือนกันค่ะทุกคน คู่หนึ่งนะคะอันนี้ได้มาจากสำเพ็งนะคะราคาหลักสิบแล้วก็ใส่ดูชิคแน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะ ที่2ใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีนนะคะ2จะชอบเอาเสื้อใส่ไปในกางเกงนะคะทุกคนเพราะว่าจะทำให้ดูช่วงขาของซองเนี่ยดูยาวขึ้นนะคะตามฉบับสาวไซส์มินินั่นเองนะคะที่สำคัญยังเพิ่มความเก๋แล้วก็ดูดีไปอีกลุคคุณหนูมากขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้สองขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ